บ่มีเป็นไปบ่ได้หรอก สิได้ตูดใส่ละ ตูดได้เออตูดนี้เขาหน่อยจะสั่นไหนมาเบา เฮ้ยเราหลายตา เอา ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ฮัลโหล lifestyle by somsa วันนี้จะมา
เอาครับ ขอบ
มื้อนี้สิมาเฮ็ดแมงกะพรุนโคมไฟให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ มาค่ะ ช่างซ่าได้ทำไปแล้วนะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ใส่ไฟหลอดไฟอยู่ข้างในนะคะ เห็น เห็นผู้ว่าจ้างเข้ามาทำอย่างนี้เลยให้ดู แล้วก็จะมีหลอดไฟนี่แหละค่ะ อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ไปโชว์ตามร้านอาหารนะคะ เนี่ย อันนี้คือช่างช้าทำ ทำเสร็จแล้วไปส่วนหนึ่งนะคะ แต่จะมาทำให้ดูอีกแบบหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงแมงกะพรุนไฟนะคะ มาค่ะ แมงกะพรุนไฟ นี่ เนี่ยค่ะ อันผ้า ผ้านี้อยู่ที่เมตรครึ่งนะคะ เมตรครึ่งนะคะ กับความกว้างระดับนี้ค่ะ เมตรครึ่ง แล้วก็จับสี่มุมค่ะ จับสี่มุม อันนี้เมตรครึ่งนะคะ กับความกว้างอันนี้ ใช้ผ้าเมตรครึ่งค่ะ จับผ้าให้ชายเสมอกันสี่จุดนะคะ สี่มุม เนี่ยค่ะ สี่มุมนะคะ นี่ สี่มุม สี่มุมนะคะ สี่มุมให้เสมอกันนะคะ จับให้เป็นอยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะ เนี่ย สี่มุม เสร็จแล้วก็แบ่งผ้านะคะ อันนี้มัด มัดตรงริม ริมอยู่นี่ประมาณสองนิ้วครึ่งนะคะ จาก จากขอบ ใช้ ใช้อันนี้สอยนะคะ ใช้จักรเย็บไม่ได้ นะคะ หลังจากที่เราเอาอันนี้จับค่อยๆก่อนนะคะ แล้วก็ ขอดหลวมๆไว้ก่อนนะคะ ให้เราได้สี่มุมก่อน ขอดหลวมๆระวังมือนะคะ ขอดหลวมๆก่อน เดี๋ยวให้เราได้ยึดสี่มุมก่อนแล้วเราค่อยตึงนะคะ ดึ๊บอันนี้ยังไม่เรียบร้อยนะคะ คือทำเป็นแนวไว้ก่อน ท้องปลากระพุน กระพุนไฟ บึ๊บนี่ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ตรงนี้อีก มุมที่สองนะคะ เราก็กอดไว้ก่อน หลวมๆทำมือหลวมๆไว้ก่อนนะคะ ระวังมือค่ะ ทำหลวมๆไว้ก่อนนะคะ บึ๊บนี่ มุมที่สาม มุมที่สามนะคะ มุมที่สาม ทำหลวมๆไว้ก่อนนะคะ เช็คมุมมุมก่อนนะคะ อันนี้มุมที่สาม เนี่ยค่ะ แล้วก็มามุมที่สี่นี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มุมที่สี่กำลังเริ่มแล้ว อันนี้มุมที่สี่นะคะ อันนี้ยังไม่เรียบร้อยนะคะ อันนี้จะให้ขึ้นแนวรูปดูนะคะ เนี่ยค่ะ พอขึ้นแนวรูปดู พอให้ได้ช่องนี้นะคะ แล้วทีนี้พอเราได้ช่องเสมอกันแล้วนะคะ ทีเนี้ย เนี่ยค่ะ พอช่องเสมอกันแล้วเราก็ รัดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พอได้ช่องเสมอกันแล้วเราก็รัดให้แน่นนะคะ รัดให้แน่นแล้วก็ทำเสมอกันนะคะ เดี๋ยวช่างซ่าจะทำ เดี๋ยวจะทำรัดให้แน่น หลังจากเราดูมุมทุกมุมแล้วมันเสมอกันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะรัดให้แน่นทุกมุมนะคะ คือไม่ให้ผ้าที่เราเราพันตรงเนี้ยตรงเนี้ยหลุด เราก็เช็คหลายๆรอบนะคะ พัน เห็นไหมคะ เราก็จะพันหลายๆรอบ ให้แมงกะพรุนนี้ไม่หลุดนะคะ ประดิษฐ์แมงกะพรุนให้ ลูกค้าค่ะ หลายๆรอบ เนี่ยค่ะ นะคะ ถ้าตรงนี้ ตรงนี้อีกหน่อยก็ เนี่ยค่ะ ให้แน่น เขาเรียกว่าให้แน่น แมงกะพรุนแน่น แน่นแล้วก็สีช่องให้เสมอกันนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เช็คดูเสาให้ให้อันนี้นะคะ เช็คดูเสาให้ เสาสี่เสาเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เซ็กเนี่ยเห็นไหมคะ เช็คให้เสาสี่เสาเขาอยู่ระดับเดียวกันนะคะเนี่ยอยู่ให้ให้อยู่ตรงนี้เพราะว่าหลอดไฟจะอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ย เนี่ยค่ะดูตรงความกว้างให้ได้ระดับนี้นะคะหลอดไฟกำลังสวย เนี่ยค่ะแล้วก็พยายามมัดมัดไอเนี้ยให้แน่นๆนะคะ เสร็จหลังจากเราได้ระดับแล้วเสมอกันแล้วทีนี้เราก็ เอ่อ จับมุมให้แน่นๆนะคะมัดให้แน่นๆของเขาเดี๋ยวจะร่วงเร็วอะค่ะ นี่คือรูปแบบนะคะ ก็จะเน้นตรงตะขบตะเข็บเนี่ยค่ะเย็บอีกแน่นๆก็ได้ค่ะอันนี้ช่างซ่าทำเป็นแนวให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ แมงกะพรุนไฟ หลากสีริมทะเลนะคะเนี่ย นี่ เนี่ยค่ะ โฟกัสตรงจุดปุ่มนี้นะคะให้แน่นๆนะคะ นะคะ แล้วก็อันนี้ให้เสมอกันด้วยนะคะ ถ้าไม่เสมอกันเราก็มัดใหม่นะคะตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ see you next show see you next clip นะคะวิธีทำแมงกะพรุนโคมไฟใครจะ ดี ไอ วาย ใช้ก็เชิญเลยนะคะ ทำไอช่องนี้ต้องมัดให้มันสี่เหลี่ยมเสมอกันสวยๆนะคะอันนี้ช่างซ่าเอามาให้ดูนะคะคร่าวๆเนี่ยค่ะ โคมไฟ ขอบคุณมากมายค่ะ see you next to see you next clip นะคะ เอาจับผ้าสี่มุมให้เท่ากันแล้วก็แบ่งผ้าแต่ละจุดแต่ละจุดสี่มุมอะค่ะ ให้เสมอกัน เปิดช่องสี่เหลี่ยมตรงหลอดไฟให้เสมอกันนะคะ อ่า ช่องสี่เหลี่ยมระดับนี้ที่เอาไว้ก็คือ กว้างหก กว้างหกยาวหก หกหกมุมอะค่ะ กำลังสวยแต่ถ้าแคบกว่านั้นก็ บังหลอดไฟอะค่ะ ไฟไม่สว่าง ขอบคุณมากมายนะคะ